พักนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับเบ้าพวกเนาะครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับ น้ำซีเฮากำลัง ลดลงนะครับนี่ หนาวจะมันขึ้นมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้มันกำลัง ขยับลงแล้วครับ วันนี้จะพามายามด่างลงนะครับ พาไปเบิ่งน้ำกันครับ ขี่เครื่องขึ้นมาหอดหันนี่หลังแรกเลยครับ แต่ว่าตอนนี้มันบ่เป็นโล่งแล้วครับ น้ำมันขึ้นหลาย เขาก็ผูกไว้น้ำอุ้มน้ำหยังไปแล้วครับ เที่ยวปลามันเตี้ยอุ้มเตี้ยหยังเขามาถึงกลางโล่งเฮา น้ำก็บ่ทันได้ลดลงหลายนะครับ ด่างเฮาก็16เซนนะครับ บ่มีปลาถึงครับ ปลาปลาปลา พูดครับ มาแล้วครับมื้อนี้ ปลาสวายไงครับปลาสวายแม่น้ำซีเฮาครับ โอ้ตัวนี้ครับ 7-8 โลมาครับ ความสูงมันแม่ สูงเพียงเอวเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวหลังนี้เบาปุ๊บกดก่อนครับเดี๋ยวหลังต่อไปอยู่ทางใต้ครับไปเบิ่งน้ำกันครับ มาแล้วครับมื้อนี้ เหลือหลัง ข้างใต้นี่ครับหลัง นี่ครับหลัง น้ำมันท่านได้ขาดฟังซี่ใช่ไหมครับ ยังไหลครับ ยังล่นออกทั้งสองฝั่งอยู่ ไปอีกหลังนึง สุดท้ายท้ายสุดก็บ่มีครับ มันได้ตัวเดียวแล้วครับมัน เดี๋ยวมาเบิ่งปลาให้เฮาปลด ตัวแรกนะครับ ที่เบาปุ๊กได้ นี่นะ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวเดียวก็คุ้มค่าครับ คุณครับ สำหรับมื้อนี้กับเบาปุ๊กนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้ามายามด่างโลงครับ ต้องอำลาพาจาก อย่าลืมกดติดตามเบาปุ๊กนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ